เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำขึ้นบ้านแล้ว ฝนเพิ่งหยุดค่ะฝนตกมาอีกแล้ว เนี่ยแล้วมาเปลี่ยนเปลี่ยนครกกับเปลี่ยนนี่นะ เอ๊ะคนนอกมาดูไม่เป็นไร คนใน YouTube นะ <laughs> คน YouTube ด้วยกันนะไม่ต้องดูให้บอสนะคะ บอสก็ตามไม่ทันไม่มีเวลาว่างจะดูกลับคืนให้ คลิปไลฟ์สดนะคะมันยาว บอสปอดดูคลิปธรรมดาให้ผมเถอะผมดูไม่ทัน <laughs> ขนาดคลิปธรรมดาผมยังดูไม่ทันเลยบอสบอก ใส่น้ำนิดหนึ่งนะ ดูก่อนว่าจะน้ำเยอะ ไม่ดู <laughs> น้องวันนี้สวัสดีค่ะแม่ใช่ คลิปไลฟ์สดไม่ดูนะน้องวันนี้เนาะ <laughs> แล้วก็สีใบมะกรูดใส่นะคะ <laughs> ดูคลิปปกติให้ผมเถอะแกบอก น่าสงสารนะแกบอก หม้อเดือดเลยนะคะยังไม่ได้ปรุงเลย หมกแบบนี้อร่อยนะ หมกใบตอง พรุ่งนี้ก็เอามาอุ่นให้แก อุ่นให้ตักกิน วันนี้ก็ต้มยำหมดไปแล้ว สุก็กินซุปหน่อไม้แม่ก็กินต้มยำ เมื่อคืนเนี่ย อะไรบอกตรงๆเลย <laughs> อ่ะก็บอกตรงๆสิ เอ๊ะนะขนาดคลิปปกติยังตามไม่ทันนะนะวันนี้นะ <laughs> พี่ยังตามไม่ทันเลย นี่เสร็จเนี่ยก็จะไปนั่งดูคลิปให้เพื่อนละ แล้วก็มีอะไรต้นหอมอยู่นะ ต้นหอม เอ๊ะไม่มีผักชีหอมอ๋อ ยายนี่แม่ผักชีหอมให้เราเลย ผักคำเปใช่ มีดสุดไปไหน ทำปั๊บปั๊บอยู่มีดหายไปไหนนะ ฮะ ทำอยู่คนเดียวมีดหายไหม เอาไปเก็บได้เหรอ โอ้ย ใส่ต้นหอมไปนะคะ ต้นหอมผักอะไรใส่ลงไปนะคะจะได้หอม หอมหมกนะคะ คลิปสุดท้ายแล้วล่ะคุณทีจะได้พักผ่อนกันได้ละ ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ผักแมงลักไม่มีใส่ใบกะเพราแทน <laughs> ดูสินะวันนี้ บ่นให้พี่นะ <laughs> คุณถีบ่นให้เราเนี่ย ว่าทำไมคุณเพื่อนไปดูคลิปไลฟ์สดให้ผมสุก็แกล้งไปว่า อ่ะก็ ก็ก็ก็ชอบ ชอบคนพูดไงก็อย่าพูด <laughs> แล้วก็แกล้งเหยื่อเข้าไปนะ แกล้งหยอกบอสไป นะคะอุ้ยน่าอร่อยมากเลยค่ะ <laughs> มาว่าให้เราเนาะ